เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม 11 นาฬิกานะฮะ เกมนี้ก็เป็นเกมรูปนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะครับ กฎของเกมนี้มีอะไรบ้างนะฮะ ถ้าเราพบสิ่งที่ผิดปกติเนี่ย ให้ยกคันโยกลงนะครับ แล้วก็เดินออกไปนะครับ โถงทางเดินทางแรกเนี่ย มันจะเป็นแบบสิ่งที่เราต้องจำทั้งหมดนะฮะ ส่วนอันนี้ก็คือ ไปถึง 11 นาฬิกานะฮะ คือมันต้องเดินอย่างนี้ใช่ไหม โอ้โห กว่าจะไปถึง แม่งเล่นกี่ชั่วโมงวะเนี่ย โอเค อาจจะไวก็ได้นะ มาครับ ห้องแรกที่เราเจอ แต่ว่ามันไม่มีอะไรแบบผีใช่ไหม ไม่มีมั้ง โอเค จำนะฮะ อันนี้คือป้ายนะครับ อันนี้คือนกยูงเหรอ ใช่ไหมเนี่ย แล้วก็อันนี้เป็นตึก กล้องวงจรปิดนะฮะ ไฟ โห ต้องจำเยอะมากเลยเนี่ย ผมจะจำได้ไหมเนี่ย อันนี้รูปนะฮะ อันนี้เป็นรูป รูปอะไรอะรูปเทือกเขาป่ะ นะฮะ ไอ้รูป อันนี้ถ้วยรางวัล โหนี่ อันไหนไม่คุ้นตานี่คือแบบสวยเลยเนี่ย ตรงเนี้ย อันนี้ที่แขวนเสื้อนะ ต้นไม้ โอเค แล้วพี่นั่งทำอะไรอะ นั่งฟังวิทยุอยู่ พี่ครับ โอเค อย่าไปยุ่งกับเขานะ อันนี้ก็เป็นรูปวาดนะฮะ ต้นไม้ นาฬิกา แล้วก็เดินไปเรื่อยๆ โอเค อันนี้เป็นที่อะไรอะเหยียบได้ปะไม่ได้ อันนี้กระเป๋าเดินทาง พัดลม โอเค ถังขยะ อันนี้ระวังลื่น ต้นไม้ อันนี้เป็นรูปภาพฮะ แล้วก็อันนี้เป็นโทรศัพท์ อันนี้เป็น ไม่ออกมากินหรอฮะ ไม่ต้องออกหรอกฮะ อยู่ในนั้นแหละ โอเค นะฮะ เป็นนมนะฮะ อันนี้เป็นตู้เกมนะ ผมว่าตรงนี้มันต้องเปลี่ยนแน่ๆเลยวะ โอ้โห เอาแล้วไง ไปฮะ คิดว่าห้องนี้ก็คงจะไม่มีอะไรไหม อันนี้ถ้าพบในแบบว่ากรณีที่เจอสิ่งปกติก็ยกลงนะฮะ ไม่มีนะ ห้องนี้คือห้องที่เราต้องจำนะฮะ เอาละ มาแล้ว รีเซ็ตเวลาแล้วสินะ ข้างหน้านี่คือของจริงใช่ไหม นกยูงเหมือนเดิมนะ กล้อง กระดาน ตรงนี้ประตู รูปเหมือนเดิม ผมกลัวไอ้ตรงนี้มันจะเปลี่ยนไปเลย แล้วแบบว่าคือมองยากจัดเลยนะ มันหลายอย่างครับตรงเนี้ย ถังขยะ อันนี้เหมือนเดิมไหมต้นไม้ คนนั่งฟังวิทยุ โอเค อันนี้ ตู้ ห้องเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง อันนี้กระเป๋านะฮะ อันนี้ก็ เหมือนเดิมไหม น่าจะเหมือนเดิมโอเคระวังลื่นนะ โทรศัพท์นะฮะอันนี้นมวางเหมือนเดิมตู้เกมโอเค ตู้เกมแล้วก็มีอันนี้ ความอยู่นะครับไม่เจอฮะ ถูกหรือเปล่าเอ่ย ถูกนี่ไง มาฮะ อะไรแดงๆวะเนี่ย วิ่งในขณะที่คุณยังทำได้ ฮะ ระวังเหรอ พวกเขากำลังมองคุณอยู่ มันเห็นคุณ แปลก โอ้ย อะไรไม่รู้ ผมว่ามันต้องมีอะไรหลอนๆเพิ่มมาแน่เลยวะ คือปกติที่สุดละ อันนี้เขากำลังนั่งอยู่นะปกติใช่ไหม <laughs> นาฬิกามันต้องเปลี่ยนเวลาบ้างปะ ไม่น่าไหมนาฬิกา คงไม่ละเอียดขนาดนั้นนะแบบ เปลี่ยนตัวเลขอะไรเงี้ย คงไม่ขนาดนั้น อันนี้เหมือนปกติ โอเคปกตินะ ระวังลื่น โอเคอันนี้ไม่มีอะไร ผ่านละ นี่ไง สุดยอดผมมาได้ โอ้ย เจอไอ้คำเตือนนั้นไปแบบผมระแวงเลยเนี่ย ตอนแรกมีนี่ป่ะ ไอเนี่ยไอสีดำๆเนี่ย กรุณาอย่ารบกวนเนี่ย น่าจะมีมั้ง เฮ้ยมีหุยรอดไปดีนะไม่ยกคันโยกลง เอาเลยไง เกมนี้สงสัยไม่ยาก สบายละ โอเคนมวางอยู่ รถเข็นก็คว่ำอยู่ ปกติ What เมื่อกี้มีอะไรผิดฮะมันรีใหม่เลย เอาเลยไง โอเคห้องนี้ไม่น่ามีปะ ปกติ โอเคอันนี้ปกตินะ มาห้องต่อไป อันนี้ อะไรวะเนี่ย พวก ลอเลอร์อะไรสักอย่างกำลังมาทุกสิ่งที่คุณชื่นชมนั้นไม่ใช่ของจริง ผมว่าพวกนี้จะเป็นเนื้อเรื่องด้วยมั้ง อิสรภาพแห่งจิตใจนำเสนอโดยดอลเลอร์ผิดปกตินะอันนี้ ชัดมาก โอเค ลากลงเลยอันนี้ เรียบร้อย มา อันนี้ภาพวาดเหมือนเดิมแล้วก็ ตรงนี้โอเคตรงนี้น่าจะปกตินะ ไม่น่ามีอะไร What อะไรผิดวะน่ะ งานงอกอุ้ย <gasps> ไม่นะฮะ ผิดปกติฮะผิดปกตินะนี่ อุ้ย ไม่เข้าหรอก ไปซะ ใครเอามือแดงมาโปะ โอ้โห กูทีนี้ พระเจ้าแม่งใครยืนวะน่ะ แม่งใครยืนอะ คุณครับ คุณไปอยู่ตรงนั้นทำไมอะ แล้วผมจะไปยังไงอะ เอาตรงๆไหมผมไม่กล้าออก แล้ว <laughs> แม่งไปยืนตรงนั้นวะน่ะโอ้โหมืดมาก เปิดไฟไม่ได้ด้วย ปล่อยผมไปเถอะ โอ้ย ผิดปกติ ผิดปกติฮะผิดปกติ เฮ้ยผิดปกติ ลง แม่งเอ้ยมันเริ่มน่ากลัวขึ้นมาเนี่ย ไม่เอาอีกแล้วนะเมื่อกี้ แม่ง โอเค ตอนนี้อยู่ที่3 นาฬิกาละ มันจะมีอะไรเซอร์ไพรส์วะเนี่ยผมลุ้นว่ะ ผมลุ้น มันจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เราไหม โอเค อันนี้เหมือนเดิมนะเหมือนเดิมนะไม่มีอะไรผิดปกติเนาะ ไม่น่ามีไหม เฮ้ย มีอะไรวะ ต้นไม้ แล้วก็คุกกี้ รถเข็น ตู้เกมก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเนี่ย อันนี้ถูก พอถูกแล้วเข็มจะไปเรื่อยๆ เฮ้ย ไม่ปกติละอันนี้ ใครมาแขวนอะไรตรงนี้ ผิดปกติฮะอันนี้ ใครเอาอะไรมา ไปไปไปไม่หันหรอก เราแวงไปหมดแล้วทีนี้ โอ้ย โอเค ไม่มีอะไรนะทุกอย่างโอเค น่าจะไม่มีอะไรปะ อุ้ยไม่มี ไม่มี และไม่มีจริงๆฮะ ไม่น่ามีปกติปกติ อุ้ยไม่มีจริงๆด้วยเอาละฮะ โอ้ขอละอย่าพลาด เอาละ ไปกันต่อฮะ ไฟปกตินะภาพ โอเคอันแรกนี่ยังไม่มีอะไรอ๋อมันไม่ติดอยู่แล้วมันมีติดเครื่องเดียวโถ่เอ้ย แล้วไม่ เฮ้ย พี่ครับ พี่ปกติแล้วฮะ พี่เขาหันมองเลย ไม่ใช่ <gasps> โอเค หันคอแทบหักอะเมื่อกี้ หมุนคอแบบโอ้โห แม่ง โอเคอันนี้พี่แกแบบนั่งเฉยๆละ ไป ลุย อันนี้ เหมือนพี่เขาจะนั่งผิดฝั่งนะฮะ ไปละ ผิดนะฮะผิดแล้วก็ ยกลงฮะ ไป โอเค <laughs> มาเริ่มใหม่ เดี๋ยวนะ มันมีไอ้นี่อยู่ตรงกลางด้วยไม่ใช่เหรอไอ้สีขาวอะ ใช่ไหม ไอ้ที่เหมือนเป็นช่องอะไรสักอย่างอะตรงเนี้ย ผิดฮะ <laughs> เรียบร้อยถูก ดีแล้วดูละเอียด เดินดูก่อนเผื่อมันจะมีอะไรแปลกๆ เฮ้ย เอ๊ะ กระเป๋าหายไปปะ เหมือนกระเป๋าจะหายปะ ใช่ไหมเหมือนมีสองใบปะกระเป๋าอะหรือผมหลอนเองวะ เนี่ย ไม่ปกติ ไม่ปกติฮะอันนี้ จริงด้วยไม่ปกติ มา อันนี้ปกติ เฮ้ย ผิดอ่ะ ตรงไหนวะน่ะ พัดลมอยู่โทรศัพท์อยู่รูป ประตู อันนี้เอ้ยอันนี้มันต้องล้มไม่ใช่เหรอ ผิดแล้วตอนแรก อันนี้ไม่ต้องล้มนี่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไปฮะ เรียบร้อย มาต่อไป เฮ้ยเดี๋ยวโทรศัพท์เปลี่ยนนะเนี่ยโทรศัพท์เปลี่ยนไป ไม่ใช่ โอ้โทรศัพท์เปลี่ยนฮะโอเค โอเคครับมีครับอันนี้เป็นโทรศัพท์นะฮะที่ผิดไป ไป โอเค เฮ้ยผมว่ามันแปลกๆว่ะ ตอนแรกมันมีผ้าปูป่ะ มันต้องมีผ้าปูไม่ใช่เหรอตรงเนี้ย ผิด 5จริงๆด้วย ผมจำได้ดีนั้นนี่ไงมันต้องมีผ้าเนี่ย ปกติ อะ ปกติฮะไม่เป็นไร ปกติเลย สวย ไป ปกติ ปกติ ไม่น่ามีอะไรเปลี่ยนถังขยะต้นไม้ไม้แขวนเสื้อโอเค ผมเช็ดเท้าพี่เขาก็นั่งเหมือนเดิมวิทยุ อันนี้รูป อันนี้ที่กดกิ่งมะก็เหมือนเดิมกระเป๋าครบ แต่ <laughs> อันแน่ผมไม่หลงหรอกครับที่ทำความสะอาดหายนะอันนี้ เอ๊ะสงสัยแม่บ้านคงจะเก็บไปนะฮะ แม่บ้านคงจะเก็บไปละนะครับผมไม่ใช่ละอันนี้ไม่ปกติ เพราะว่าที่ทำความสะอาดหาย <laughs> เรียบร้อยฮะ <coughs> เอาละครับทุกคนครับตอนนี้ผมก็ใกล้ละ <sighs> โอ้โห แค่เข้ามาก็ผิดละ ปกติแกจะนั่งก้มหน้าไม่ใช่เหรออันนี้แกนั่งแบบตรงเหน่งเลยนะ ชิวจัด พี่ครับ อย่างนี้ดูง่ายเลย ไม่ต้องอะไรมากมายอย่าลุกมานะ ขอร้อง ผิดฮะอันนี้ผิดปกติ โอเคครับใกล้ละมันเหลือแค่ไม่เท่าไหร่แล้วทุกคน นิดเดียวฮะ นิดเดียว วิดีนะผมไม่ตอบ แกนั่งส่ายหัวไปส่ายหัวมาเนี่ย ผิดปกติ <laughs> ผิด วิดีนะผมไม่เดินพรวดเข้าไปแม่งเอ้ยเกือบละ ดีผมย้อนมาดู นี่คือปกติของพี่ใช่ไหมนั่งส่ายหัวไปส่ายหัวมา หน้ามีอะไรอ่ะนี่ ผ่านเลย สวย อันนี้รูปโอเคถังดับเพลิงสวย ไป ไป ต่อเลย โอ้ พี่ครับ เบาเสียงหน่อย ไปแล้ว ไม่ปกติหรอกกันเนี้ย เอาจริง <laughs> กูวิ่งเลยไม่มองด้วย วิ่งไม่มองด้วย แม่ง ปกติเนาะ ปกติ ปกติหรือเปล่าครับคุณครับ เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> โอ้ยดีนะผมไม่แบบเผลอไปดีดูย้อน กลับมาดูตรงนี้ไม่มีอะไรเลยครับผิดปกติ ไม่ได้ผิดปกติฮะ แน่นอน ขอเข้าด้วยครับ สวยฮะ เอ๊ะเอ๊ะผิดครับอันนี้ผิดปกติ มันไม่มีไม้แขวนเห็นไหมไม้แขวนไม่มี ไปละ ไม้แขวนไม่มีนะครับ ขออนุญาตไปนะ โอเคมานะครับ ดูรัว ปกติครับ นั่นแหละดี เอาล่ะ ปกติ ย่า สวยอะปกติจริงๆด้วย อีกแค่นิดเดียวเท่านั้น แค่นิดเดียวครับ โอเค ถังขยะเอ๊ะเอ๊ะการลื่นหายนะเนี่ยระวังลื่นน่ะ ป้ายระวังลื่นหายฮะ อันนี้ โอเคผิดฮะขออนุญาตเข้านะครับ เรียบร้อย ต่อไป อีกแค่นิดเดียว ข้างหลังนี่เหมือนเดิม ข้างหลังไม่เคยผิดเลยไม่เคยเปลี่ยนอะไรเลย ปกติจริงๆล่ะ มันปกติมากเลยครับตอนนี้ ปกติฮะ ถูก yes เอาล่ะ ในที่สุดผมก็เจอทางออกแล้ว เย้ จบแล้วนะอันนี้เขาบอกว่าคุณพบสิ่งผิดปกติเนี่ย37จาก45รายการนะครับผมแต่ผมพบและ37นะฮะผมก็ถือว่าโอเคแล้วประมาณนึงนะครับผมเอาละฮะก็สำหรับเกม 11 นาฬิกานะผมก็ต้องขอจบไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะก็ถ้าเกิดชื่นชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยกันนะครับหวังว่าจะเพลินๆสนุกลุ้นกันนะครับผมโอเคขอบคุณมากครับและคลิปหน้าเจอกันใหม่นะฮะขอบคุณครับ บ๊ายบาย